ได้เลยจ้ะ
ล่ำเป็นบ่ บางคนบ่เป็นแต่ล่ำเป็นให้ บางคนบ่เป็นแต่ล่ำเป็นให้
บางคนบ่เป็นแต่ล่ำเป็นเนาะ คือฝรั่งนี่
เขาก็ได้เอาหน้าล้ำเขาเอาปากล้ำ
สายลมแล้วก็จอยพัดตองสาวหงทองออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปสันเสริญอลมาโยกย้ายไปสันเสริญลองลำเพลินนักเลียเสียงสอร้องเล่นคลอเอาแคนเล่นเสียงเสียงหินหักและเสียงแค้นแล้วก็และเสียงซ้ออ่อนอ่อนอีนางหลอกอวย แอบโยก หัวใจห้องทองยังว่างจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้นไม่รอเราถึงแม้นไม่รอเราขอให้ใจเราไม่คลอนแคลนฮักเดี๋ยวแน่ถึงสิจนแล้วก็จมนั่งสิคมหาพ่อสิโยมอยากห่วมกัน จนก็ไม่เห็นสำคัญซึ่งกันและแค่นั้นเป็นพอ หากพี่ชอบและน้องติดต่อห้องทอง นี้ไปกอดน้อง รับรักน้องสักหน่อยอย่าให้คอยละเววาวอนเกี่ยวกันก้อนละขั้นเกี่ยวกันก้อนเกี่ยวกันก้อนละนักสอนน้ำพีให้จะได้เสียเป็นแฟนพี่สนองไม่ตีน้องแน่เป็นยังอย่าลับตาสั่งใส่เด้ออาย ขอบคุณค่ะ นี่เขาจะมาผู้ฟังล่ำเป็นเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ หงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองหงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองหัวใจของห้องระวังเปล่าเสมอให้ใครจับตาละเมอถึงไกลแม่เห็นชอบจับจองห้องใจขอให้ใจรักจริงอย่ามาขออิงแล้วพี่ก็จริงไปหาแฟนไปบ่จริงอายอย่าเว่าคักบ่เอาอายอย่าว่าละอย่ามากูหลอกลมละพอให้แต่กระเทินไม่โตกระเทือนเบาได้เกินต้นสีดาเราสิเป็นน้อยอย่าเล่นบักซุนละนะเพียงมาเอาละอย่าอายบัดเจ้าก่อนนั้นละนาพิชายนะละนาพิชายนะไปห้องต้องทางหักอายแท้ละอกสิบแม่ แต่น้ำอาย ขอบคุณค่ะ
บ่รับบ่รับบ่รับ
คัน
ไปยัง
เขาโพด
เว้ย
ป้าออดิชั่นก้อนข่อยเขาซ้อมเทียบต้นนั้น
มัน
ใส่ ใส่แล้ว
พูดเราไปแล้ว
ผู้ใดร้องเพลงกันหงทอง
ข่อยนี่ละ
หงทองเราไม่เคยรักใครหงทองเราเป็นคนให้ยี
ไอ้นี่เลยล่ะ ลูกเขาถึงห้องบ่ค่ะอาจารย์
ได้ว่าได้มันก็ได้เหมือนละฝ่ายเธอน่ะนะ
ฮะ
เขาถือห้อง
คันว่าเป็นฝ่ายรับบ่ได้เด้เพลงนี้ว่ามันธรรมดาเด้
มึงจะไปเขาผิดห้องเด้
เป็นหยัง
หัวเขานำข้าวเด้
มันคนละห้อง
ห้องยัง
ห้องดนตร
ห้องดนตรีเท่าปีอบ
ว่ามันห้องนอนที่สะดวก
ใส่มาไต่ยังหลายสั่นแถวบ้านมีเขาหอนจนขี่ตะแลเปียกบ่เหรอ
โอ้ยไฟหนาวในช่วงนี้ไหม
โอ้ย
เปล่า
ไม่ยังก็ยี่พ่อว่ายังก่อนค่ะ
อุปาทพี่น้องเขา
ถ้าไม่ใช่น้องฝ้ายเล่นร้องไม่ได้เพลงนี้มันร้องยากมากมันไม่มีจังหวะหายใจเลย
ใช่ใช่ อุ้ยเพลง
มันมีหมองหายใจ
เออ
นี้ว่าเป็นได้พอ
นะ
คันโบเซียนยี่หลีลองยาก
เอาแมน
เออ
หงทองเราไม่เคยหันใจหงทอง
เอาเห็นลูกข้อคือหงทองเห็นลูกข้อกันนะเห็นลูกข้อคือฝ่ายกันนะ
ว่าจะในตอนเห็นลูกข้อเห็นจะไหนก่อน เรียกก็ เพลงลำเพื่อนน่ะนะเชิญเดินตามทุ่งไหม
ชมทุ่ง
ช่องทุ่งต่อ
เอามาระเบิดปากกัง
แล้วมาเปิดผากังยังเกาะนั่ง
แจ้งสว่างอยู่ในตา
แจ้งสว่างอยู่ในตา
มึงอยากเออได้วะ
เออ
มึงอยากเออวะ
ถอดเกลือพร้อม
มาได้สู่คนได้
ว่าไงเธอว่าฉันจะเป็นผู้ใช้เออให้
อุ้ม
เอาใช่เลยนะ
สู้
แล้วพอจะเปิดผากังแจ้งสว่าง
มันได้อยู่
เปล่าแท้
เอามาให้ดู เอาน้อยหนึ่งเดี๋ยวมันคือดังแท้แต่อยู่ใน
ใน TikTok
ยูทูบ
ใส่ขี้น้ำเลยค่ะอาจารย์
เอาใส่ขี้
ใส่ยังก่อน
กันจมถุงบอกค่ะ
ชมถุงจะหน่อยขึ้นฟังดีแต่เสน่ห์
ก็จะได้กินยาเสียงเสียงมากพะน้อง
โอ้ย อะไรเร็วรับ แล้วอยู่นี่แล้วสิภาพเปียกมวยอยู่บน
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา
ว่านาโจยกมานิ่งบอกว่าการเรียนรู้พ่อมันต้องเรียนมีฟีลิ่ง
เห็นไหม
แล้วล่ะ
แจ้งสว่าง อยู่ในตา
เอาอีหน่อยสองอีมาวาด้วยประเทศนี่
มา
นะ
เอาสองอีมาวะ
มา
เลียนล่ำสดเลยตี
เออ
น้อยๆมาก่อนเอาผู้น้อยๆมาก่อนไหม
อีหลามา
ผู้น้อยๆคอยอยากฟังเสียงอีน้อยๆนี่ละ
อีน้อยเห็นมันวายอยู่ทั้งไตอยู่
เออ
เอาไปรักหน่อยไปว่าบอกกัน
เอาออกลีลาน้ำ
เอาแม่มายืนฟัง
มาครูฝ่ายมาใส่จัดการด้วยปะเนี่ย
เอาผู้ไปเส้น
อะไรร้อยบาทที่แต่ล่างนี่บอกค่ะ
นี่นะ
แยกเอาว่างแกงสว่างเลย
เราก็จะเปิดประมาณ
แม่สิเป็นลูกพ่อให้
เนี่ยเอาละเปิดผ้าม่านพบแล้วเนาะ
ลาจังว่าเปิด ผ้าม่านกลาง
แม่เป็นลูกพ่อให้
แจ้งสว่างอยู่ใน ตา
ว่ามันเออเลยหรอว่ามันเออเก็บเนี่ย
น้องโซเฟียตลก
ปล่อยเอาลูก
เนี่ยแหละเสียงนี่แหละนี่แหละเสียงนี่แหละเสียงมาหนึ่งแหละเสียงมาหนึ่งแหละ
บ้าลองเป็นเฉยอ่ะ
เอา
เสียงมาหนึ่ง เสียงหัวมาหนึ่งอะไร
สังเกตขาแม่นะลูกเอาหนึ่งสองสาม
แจ้งสว่างอยู่ใน ตา
เขาเห็นเลยลูกคอมันหัวใจ
โอ้ยฝรั่งผ่านไปแล้ว
ไอ้นี่
ฝรั่งหน่อย
เออ
เอาวันนี้อีกไงมันอีก
เอา
เอามาฟังน้องฮักแพง
ไงมัน
ไอ้นี่มา
ครับวันนี้ครับ
ไม่ใหญ่มาก
ว่าได้บ่นอนลูกข่อยบ่ได้ว่าจะเกีย
เอาให้มันเป็น
แล้วพ่อตะเบิดประมาณกัน
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง
สังเกตขาด้วยลูกนะ
แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา
ว่าตอนนู้นว่าไม่ว่าเอออยู่ติ
บัว มันลูกข้อกับเออ
เดี๋ยวเบิ่งเอาไหมเอาไหมเบิ่งแม่สบายฟังไหม ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา ลูกข้อสระอานะลูกเด้อ
ครูนี่พ่อจะสิแจง
ว่าเป็นเออ
ไล่จ้างว่าเผื่อประมาณกังแจงสว่างอยู่ในตา บ้างสิกันแล้ว
เออสมมติเป็นขับก็จะว่าลูกข้อหมดกัดเลยแม่ย้อนเด็กน้อยชั่วโมงนี้มันว่าเออนี่ล่ะ
อ่ะโอเคครับตอนนี้พยุทธเดี๋ยวขอฝากออดิชั่นมาอีกคนหนึ่ง
ขอบพระคุณอาจารย์
เอาเป็นนักร้องออดิชั่นเหรอเดี๋ยวให้พี่
มีครับ
เอกมา
พี่
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีค่ะ
พี่เอกก่อนนะ
นี่
เดี๋ยวค่อยให้ลูกเราสองคนนั้น
ขอบคุณพี่น้องค่ะ
ไม่เป็นไรของฮักแพงกับโซเฟียนะเขาคิวได้
แม่
เวลาพอกัน
มาเบิดเทียนเลย
มากให้กำลัง
นะ
เอาฝาก
ใจกัน
ไม่กำลังใจ
พี่น้องครับวันที่ 17 นี้ครับที่เขามีกลุ่ม
มันทั้งพอทั้งลูกทั้งหลาน
แม่
กำลังใจเต็มอุ้ยสีเขาไม่มาฝากมันจะเป็นยังไง
ปิดนะครับลำเพลินออนไลน์ครับ ตรงน้ำพี่จอนนี่มือปราบนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะ
เลยเนาะ
บุญเมืองเอวลอยครับ
ครับบัตรราคา129 บาทครับไม่มีปิดบัญชีพี่จอนนี่นะพี่น้องครับ
เอาอีหลายอย่างมันบอกอะไรลูกมาได้มาบอกลา
เอาส่วนด้านนี้นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนนะครับ
รายละเอียดทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจเลยครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องนี้ครับ
3 ก้อนร้อยมือนี้นะครับ